ประจำปีสองพันยี่สิบห้า ที่ปีนขึ้นมา โอ้ ถึงแล้ว คุณผู้ชมดู ตั้งแต่นู่น มาถึงนี่ จุดสิ้นสุดกำแพงเมืองจีน หัวแถว มาถึงแล้ว ในที่สุด ในที่สุด เกิดมานี่เหนื่อย มากเดินจากนี่ ไปเรื่อยๆๆๆๆๆๆๆไปเรื่อยๆๆๆๆขึ้นบันไดตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้เรื่อยๆๆๆๆๆๆกว่าจะถึงบนนี้คุณผู้ชม เหนื่อยจริงเนี่ยเห็นเมืองข้างล่างเลยเห็นป่ะ โอ้ย ยังไม่ให้ไปต่อแต่มันสิ้นสุดตรงนี้แล้ว ขอบคุณคุณผู้ชมมากที่ดูมาถึงตอนนี้เจอกันบ๊ายบาย